ไอดีครับ ไอดีมาทำอะไรครับ
เออมามามา
กินอะไรเอ่ย กิน MK จ้า ตอบไม่ได้ไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่รู้จักครับแต่ชอบมากเลยครับ
ยิ อันนี้เป็นพรีเมียมเจแปนเฮ้ย น่าสนใจ
น่าลอง
เอา เอาอันนี้ค่ะ นี่
ปาปิโตตาใจตาใจใจตูตา ปาเกียกองปากีโกปาตูตา
ประโยชน์เต็มเม็ด อร่อยเต็มรสนม ซองละยี่สิบบาท พี่เขาขาย เป็นนมอัดเม็ด
มาเออสิฟ้าทำหุ่นยนต์เหรอ
นมสตรอเบอรี่ เอ๊ะ ชุดของไอดี
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวแม่ช่วย
ว้าว
เหมือนกันเลย ของเด็กน่ารักจังเลย
ว้าวว้าว ว้าวว้าว
อ่า มีหุ่นยนต์ด้วย ย้อนวัยไอศครีม เป็นไอศครีมโบราณ
ใจ
เด็กน้อยอินกับการร้องเพลง
อา อาบาไปผมมาอีกเนี่ยไม่มาดู
เซตผักมาแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เต้าหู้ เราต้องผสมลงไปใช่ไหมคะ
ค่ะ หรือว่าจะทานแยกก็ได้ค่ะสำหรับคนไม่ทานเผ็ด
อ๋อ เราจะให้พี่ไอเดียชิมน้ำซุป น้ำซุปทงคัตสึแบบข้น
หนูก็อยากลองชิม
อ่ะเป่าด้วยนะคะ
หนูก็อยากลองชิม
อร่อยไหม อร่อย
อยากลองชิมอ่ะ
ระวังร้อนครับ ระวังลวกมือ
กินเลยนะครับ
มันไม่ร้อนเหรอคะ นั่นไง
ร้อนด้วย
อืม พี่เดียชอบ มันรสชาติเหมือนอะไรคะที่พี่เดียชอบกิน
เร็วที่สุด
อ้า เหมือนชูมิโซะเลย เดี๋ยวเราก็ต้องลองผสมกับ อันนี้เพื่อเพิ่มความเผ็ด ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวแม่ยังไม่ชิม มันน่าจะเป็น
น่า น่าน่าจะเอานี้ใส่นี้นิดนึงแล้วก็ผสมกัน
อ่า
น่าน่าสนใจอันนี้
ในน้ำเด็ก ต้องเท Good job.
ว้า
โอ้ยโอ้ย
ขออีกคำ
ที่สุด
<laughs> โอ้ยเด็กๆกินผักกันด้วย กินผักจะได้มีประโยชน์นะคะ
แม่ไม่ทำให้ แม่เกี๊ยวผัก
ระวังร้อนครับ ว้าว มาแล้วนี่มาแบบเป็นไม้เลย เราลองใส่ตัวนี้เพิ่มนะคะ ที่เป็นน้ำจิ้มสีเผ็ดๆ เหมือนน้ำมัน จะได้รสชาติเผ็ดเพิ่มขึ้น
แม่ครับหนูหนูมีอะไรมามามาดูเช้าเพื่อนค่ะ นี่ตรงตรงนี้มันจะเหมือนแบบแบบข้างในแบบแบบเหมือนไข่อะ
อ๋อ เหมือนไข่แล้วรสชาติเป็นยังไงครับ
ไม่ใช่แบบอร่อยอะ
อร่อย อร่อยทุกอย่าง confirm จากไอดี ไอดีอร่อยทุกอย่าง อ๋อ กินเหมือนน้องเลย มันรสชาติเป็นยังไงอะ
อร่อย
อร่อย เดี๋ยวไอดีจะลองชิมนะครับ
ครับ
เป็นเต้าหู้ แล้วแม่ก็ราดน้ำซอสข้นๆให้แล้ว เอาคิด คิด คิด สรุป
อร่อยอร่อย
อร่อยจริงๆใช่ไหม เป็นหมูเด้งอยู่ในกระบอกไม้ไผ่สีแด
ดันลงไป
ง อ่ะ
แล้วก็ดันลูกชิด
พี่เดียก็จะดันลงไป
เก็บให้หมดเลย
พี่เดีย น้องแมวโรบอท ไปแล้ว
ไม่เห็นหน้า
<laughs> เขาไม่มาหาเราเลยเนาะ เด็กผิดหวัง
น้องเป็ด อันนี้เรียกว่าน้องเป็ด
อะไรนะคะ
อันนั้นเรียกว่าน้องเป็ด
อ๋อ เป็นโรบอทน้องเป็ดเหรอ หมดแล้ว แล้วก็อิ่มมาก ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เด็กไปไหนมาคะ
หนูเห็นน้องเป็ด
อ๋อ ได้เดินผ่านน้องเป็ดด้วยใช่ไหม
แล้วก็แล้วก็หนูเห็นหน้าน้องเป็ดด้วย หนูเห็นหน้าน้องเป็ด
หน้าน้องเป็ดเป็นยังไง <laughs>
ไปไหนอีก
เราจะเดินย่อย
เลย อะไรนะ
เราจะเดินย่อยค่ะ
นี่ไงนี่ไงแม่นี่ไง
ค่าเสียหายวันนี้ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท
แม่นี่ไง ลูกวันที่สอง
<laughs> ตาละห้อย ตาละห้อย
เดินไปเลยนะครับ
ครับ นู่นเชลฟ์ขนมอยู่นู่นข้างหน้า
อันนี้
ช้างน้อย
ยำยำช้างน้อยรสต้มยำกุ้ง
อันนี้เขียนว่าอะไร
ใหม่
พี่ไอเดียอ่านอะไรได้อีก
ฟรี
<laughs>
นั้น
ไหนคะ อ๋อ ฟรี ซื้อหนึ่ง
ฟรีหนึ่ง
โอ้ เก่งมาก